ยิง
เราจะแนะนำในปืน SR เก้า ซี นะฮะซึ่งเป็นการลงเป็นการต่อยอดมาจากปืน เอส อาร์ เก้า
ใน SR เก้า ซี นี่จะมีอยู่สองรุ่น รุ่นที่เป็น ครอบลำเลื่อนเป็นสีดำด้านกับครอบลำเลื่อนที่เป็น stainless steel ทั้งสองแบบเนี่ยทำจากเหล็ก stainless steel เหมือนกันนะฮะเพียงแต่ว่าความชอบของแต่ละบุคคลอาจจะชอบแบบขาวตัดดำปืนสองสีหรือว่าดำสนิททั้งกระบอกมาดูสภาพภายนอกของ SR เก้า ซี ก่อนนะครับ เป็นปืนขนาดที่เราเรียกว่า subcompact เล็กกว่าปืนขนาดทั่วไปนิดหน่อยนะครับความยาวลำกล้องอยู่ที่ สามจุดห้า นิ้วแล้วก็ยาวตลอดที่ หกจุด แปดห้า นิ้วนะฮะความสูงของตั้งแต่ สันด้ามปืนแมกกาซีนเนี่ยจนมาถึงสูง ความสูงทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดหกหนึ่ง นิ้วนะครับด้านล่างนี่ตัวโครงปืนเนี่ยทำจากพลาสติกโพลิเมอร์สังเคราะห์ซึ่งทาง Ruger เรียกว่า ไนลอนเสริมใยแก้วนะ นี่คือขอหลังปลอกกระสุนขนาดใหญ่และยาวมากเลยที่ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นรางสำหรับติดอุปกรณ์เสริมด้านหลังเนี่ย สามารถเปลี่ยนได้ว่าขึ้นอยู่กับขนาดของมือผู้ยิง ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นขนาดตรง อย่างตรงนะฮะไม่มีโค้ง เพราะฉะนั้นมือผมจะเหมาะกับ ด้ามปืนที่เล็กและจับถนัดมากกว่านะครับผมเลยกลับด้านโค้งเข้าไปด้านใน ที่ปลดแมกกาซีนเนี่ยทาง Ruger ได้ทำไว้สองด้าน นะครับมีทั้งซ้ายและขวา ต่อไปผมจะ ให้ดูที่แมกกาซีนก่อนฮะอันนี้เป็นขนาดเก้าคูณสิบเก้ามิลลิเมตรหรือที่เราเรียกว่าเก้า Parabellum แมกกาซีนของเขาบรรจุได้สิบนัดทางฝั่งซ้ายมือนี่จะมีเอ่อหมายเลขบอกจำนวนกระสุนอยู่เป็นเลขคี่นะฮะคือ ห้าเจ็ดเก้าส่วนทาง ขวามือเนี่ยนะครับจะเป็นสี่หกแปดสิบ แล้วก็ได้บอกขนาดกระสุนไว้ว่าเป็นขนาดเก้าคูณสิบเก้าพร้อมกับบอกชื่อชื่อรุ่นไว้คือ SR เก้า ซี นะฮะ ทีนี้ในกล่องเดียวเนี่ยมันจะมีแมกกาซีนสำรองให้มา ก็คือแมกกาซีนตัวเต็มของเขาเองนะฮะ ซึ่งเช่นเดียวกันทางฝั่งซ้ายมือนี่จะเป็นเลขคี่ ไปจนถึงสิบเจ็ดนะลองดู การใส่แมกกาซีนของตัวมันเองก่อน SR เก้า ซี ก่อนนะฮะ บรรจุสิบนัด มีที่ลองสามารถ จับได้ถนัดกว่าปืน compact ขนาดเก้าอื่นที่ใช้แค่สองนิ้วอันนี้ผมสามารถจับได้ถึงสามนิ้ว ต่อไปผมจะเปลี่ยนเป็นแมกกาซีนของ SR เก้า เฉยๆโดยทาง Ruger เนี่ย ได้ให้ตัวต่อแม็กมาด้วย ผมก็เสียบมันไปตรงๆนี้นะฮะ เห็นไหม ตอนนี้เนี่ยด้ามจับณเวลานี้นี่เท่ากับ เอส อาร์ เก้า รุ่น full size นะฮะ แล้วผมสามารถจับได้เต็มไม้เต็มมือมากกว่าขนาดเดียวกันกระสุนได้ถึง สิบเจ็ด นัด นะแต่ก็มีข้อด้อยอยู่ที่ว่าการพกพาแล้วเนี่ย มันก็เหมือนเราพกพาปืน full size ธรรมดาเนี่ยครับ ศูนย์หน้าของ Ruger เอส อาร์ เก้า ซี นะจะเด่นชัดเลยแต้มจุดสีขาว เช่นเดียวกับศูนย์หลังนะฮะจะเป็นจุดสีขาว แต่ท่านลองสังเกตดูว่าขนาดเนี่ยมีขนาดเล็กกว่าศูนย์หน้า ปืนประเภทนี้เนี่ยเหมาะในการยิง อย่างฉับพลันก็คือว่าถ้าศูนย์หน้าแตะเป้าได้ เราใช้มองตามแนวลำกล้องและเห็นจุดศูนย์หน้าปุ๊บเนี่ยเหนี่ยวไกเลย อันนั้นเป็นการยิงแบบฉับพลันนะฮะ สิ่งที่พิเศษสำหรับ Ruger เอส อาร์ เก้า ซี เนี่ย ที่ผมคิดว่าปืน compact อื่นไม่มีก็คือว่าการที่ให้ศูนย์หลัง เป็นสามจุดเนี่ยปืนหลายๆกระบอกก็มี แต่กระบอกนี้เนี่ยศูนย์หลังเนี่ยสามารถปรับศูนย์ ความสูงต่ำได้ นอกเหนือจากซ้ายขวา เห็นหัวน็อตนี่ไหมครับ เป็นการปรับสูงต่ำนะฮะถ้าซ้ายขวาเราต้องคลาย น็อตหกเหลี่ยมนี้ก่อนแล้วค่อยตอกศูนย์ ในปืนทั่วไปเนี่ยจะเป็นจะตายตัวไม่สามารถปรับศูนย์หลังได้ ถ้าเราไม่ติดเพิ่มเติมทีหลังนะฮะ เอา เอส อาร์ เก้า ซี เปรียบเทียบกับก๊อกยี่สิบหกเนี่ยขนาดจะใกล้เคียงกันมากที่ ที่ต่างกันก็คือว่าตรง แมกกาซีนปืนเนี่ยจะมีที่รองนิ้วนะฮะทำให้ Ruger เอส อาร์ เก้า ซี เนี่ยใหญ่สูงกว่าก๊อก แต่ขณะเดียวกันทาง เอส อาร์ เก้า ซี ก็ได้ให้ฐานแมกกาซีนแบบแบนมาด้วย เรามาดูที่ความสูงหรือความยาวของตัวปืนด้วยนะฮะ จะสังเกตว่าแทบเข้า ก๊อกยี่สิบหกกับ เอส อาร์ เก้า ซี เนี่ย แทบเท่ากันเกือบทุกกระเบียดนิ้วเลย เพียงแต่ว่าก๊อกยี่สิบหกเนี่ยใช้ลำกล้องที่ สาม นิ้ว Ruger เอส อาร์ เก้า ซี เนี่ยใช้ลำกล้อง สามจุดห้า นิ้วทำให้ได้เปรียบในด้านความเร็วของกระสุนมากขึ้นไปอีก หน่อยหนึ่งนะครับ ดูกันด้านความหนานะครับ เอส อาร์ เก้า ซี และก๊อกยี่สิบหก ก็มีความหนาใกล้เคียงกันมากเลยนะฮะ เอส อาร์ เก้า นี่ให้ safe มาถึง ห้า ระบบด้วยกัน ซึ่ง เป็นปืนที่มีความปลอดภัยสูงมากเท่าที่ผมเคยเห็นนะฮะ อย่างแรกสุดก็คือว่า safe หน้าไก เช่นเดียวกับปืนก๊อกที่เราคุ้นเคย อย่างที่สอง safe ด้ามที่ที่หัวแม่มือแบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะขณะนี้ผมอยู่ในจังหวะเข้า safe แล้ว ไม่สามารถดึงสไลด์ถอยหลังได้หรือว่าเหนี่ยวไกได้ ลองดูนะครับ เห็นไหม ทุกอย่างจะไม่ขยับ แต่ขณะเดียวกันถ้าผมปลด safe ที่เห็นสีแดง ผมสามารถยิง เห็นไกลอยู่จังหวะถอยหลังนะ แล้วก็ประการต่อไปก็คือ ท่านจะเห็นว่าข้างบนเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ ขอล้างปลอกกระสุนนะแต่เป็นตัวบอกว่ามีกระสุนบรรจุอยู่หรือไม่ผมจะลองใส่ปลอกกระสุนเปล่าเพื่อความปลอดภัยให้ดูระบบ ตอนนี้กระสุนบรรจุอยู่หนึ่งนัดแล้วนะท่านจะเห็นว่าไอ้ตัวที่แสดงว่ามีกระสุนบรรจุอยู่เนี่ยมันจะนูนสูงขึ้นมาจากปกติสามารถใช้นิ้วคลำได้ในความมืดนะหรือว่า เรามองเห็นสีแดงอย่างชัดเจนว่าตอนนี้ในรังเพลิงมีกระสุนหนึ่งนัดบรรจุอยู่แล้วนะครับ ระบบความปลอดภัยที่สามก็คือท่านจะเห็นด้านหลัง เห็นไหม เป็น ท้ายเข็มแทนชนวนนะฮะ เอ่อตรงนี้เนี่ยเราบรรจุกระสุนอยู่ท้ายเข็มแทงชนวนนี่จะโผล่มาอย่างนี้นะฮะ นี่ถ้าเกิดเรายิงจริงแล้วเนี่ย ดูนะครับผมเหนี่ยวไก เห็นไหม ระบบท้ายเข็ม จะหายเข้าไปข้างใน ระบบ safety อันที่ห้าของเขานะฮะเออคือการ safe magazine ตอนนี้ผมใช้กระสุนซ้อมของเก้าพาราจริงๆเนี่ยบรรจุเข้าไปใน magazine แล้วเดี๋ยวผมจะโหลดเข้าไปในปืนตัวปืนนะครับ เห็นไหมทุกอย่างตอนนี้พร้อมยิงแล้วนะ เข็ม บอกว่ามีกระสุนบรรจุอยู่แต่ผมจะถอด magazine ออก แต่ขณะเดียวกันท่านลองสังเกตไกปืนจะเหมือนปืนก๊อกไกจะเดินหน้าเห็นชัดเจนนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมเป็นคนสับเพ่าแล้วผมลืมไปว่าผมได้บรรจุกระสุนอยู่แต่ผมถอด magazine ออกแล้วเนี่ย ผมจะถอดล้างทำความสะอาดตอนนี้ตัวปืนมีกระสุนจริงบรรจุอยู่นะผมจะเหนี่ยวไก ไม่ลั่นเห็นไหม ปืน ทั้งทั้งที่เข็มแทงชนวนหรือว่าไกเนี่ยทำงานตามปกติแต่ไปติดอยู่ครึ่งหนึ่ง จะไม่เจาะแก๊ปต่อไปผมจะทำการทดสอบยิงแบบฉับพลันนะฮะ
พร้อม เริ่มยิง
ปืน Ruger SR9C ที่เมื่อกี้ผมบรรจุสิบนัดนะฮะแล้วผมยิงในจังหวะสองคือว่าชักขึ้นมายิงระดับฮิปนะฮะโดยไม่เล็ง ผมว่าเป็นปืนที่ เข้าแนวได้ถนัดมือนะขณะเดียวกัน ถ้ายิงต่อเนื่องในการดีไซน์แล้วก็การที่แนวลำกล้องอยู่ต่ำเนี่ยทำให้ผมสามารถคุมปืนได้สิบกลุ่มกระสุนในการยิงฉับพลันนะฮะ ก็ผมว่ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ เข้าในเป้าตามที่ท่านเห็นเนี่ยมันจะหลุดอยู่สองนัดที่อยู่ใน ในตัวไม่ใช่ตัวตายนะครับแต่การทำกลุ่มจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขอให้คุณทลวีหาลิกุลเนี่ยซึ่งมือแกเจนนิ่งกว่าผมเนี่ยทำกลุ่มให้ท่านดูว่าปืน SR9C กระบอกนี้เนี่ยสามารถยิงที่ สิบห้า เมตรได้กลุ่มกระสุนขนาดไหน
ผมทำการทดสอบยิงปืน Ruger SR9C ที่ระยะ สิบห้า เมตร สอง ชุดนะครับ ชุดแรกได้กลุ่มกระสุนขนาด สาม นิ้ว แต่เมื่อชินกับปืนมากขึ้นนะครับ ก็สามารถจะทำกลุ่มกระสุนได้เล็กลงมามากเลย คือเหลือประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วเท่านั้นเอง
ผมประทับใจกับ Ruger S R เก้า C กระบอกนี้ ซึ่งเป็นปืนต่อสู้ที่พกพาในชั้นประชาชนอย่างพวกเราเราท่านท่านเนี่ยครับ น่าใช้ครับ